ครับ
อันนี้คือธีม turnaround เลยครับเพราะว่าผลประกอบการปีนี้เนี่ยยังไงยังขาดทุนอยู่แน่ๆนะครับจริงๆธุรกิจเมเจอร์เนี่ยครับถามว่าฟื้นอะไรโดดเด่นไหมณตอนนี้นะยังไม่เห็นนะครับเชื่อไหมครับในบรรดาหุ้นที่ถูก pressure จากเรื่อง SCI เนี่ยปูนใหญ่ลงแรงที่สุด
เราขอขยับมาถึงหุ้นเด่นครับหุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัสที่พี่เทิดมีมาฝากเราวันนี้3บริษัทใช้เกณฑ์ไหนใช้ธีมไหนในการเลือกหุ้นเด่น3บริษัทนี้มาฝากเราในวันนี้ครับพี่เทิด
ครับ ครับ จริงๆมันเป็นธีมอย่างที่เราคุยให้ฟังตอนต้นนะครับว่าเราขยับนะฮะมาสู่หุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับการเปิดเมืองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับหุ้นส่งออกนะครับแล้วก็หุ้นที่มากับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภาครัฐนะครับแต่ว่าเราจะให้ความเด่นชัดกับน้ำหนักของหุ้นเปิดเมืองเนี่ยมากหน่อยนะครับในบรรดานี้เนี่ยเราจะเลือก2ตัวนะครับเป็นหุ้นเปิดเมืองนะครับแล้วหุ้นที่กึ่งๆไปทาง export เนี่ยอีกตัวหนึ่งนะครับหุ้นเปิดเมืองเนี่ย2ตัวนะครับตัวแรกคือตัว AOT นะครับคือจริงๆภาพที่เราเห็นนะฮะ เราเห็นภาพว่าภูเก็ตเนี่ยนะครับก็จะเริ่มทำ sandbox นะครับก็ไม่ได้มีการปรับกรอบเวลานะครับยังอยู่วันที่1กรกฎาคมอยู่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับการฉีดวัคซีนเนี่ยก็น่าจะถูกโฟกัสนะครับที่พื้นที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งที่เป็นน้ำหนักใหญ่ๆเนี่ยก็คือที่กรุงเทพนะครับซึ่งใน2 destination ตรงนี้เนี่ย ตัวปริมาณธุรกิจของ AOT เนี่ยมันมีค่อนข้างจะสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าการฉีดวัคซีนนะครับเป็นไปได้อย่างที่เราคิดไว้เนี่ยนะครับก็น่าจะเห็นภาพนะครับของการฟื้นตัวกลับขึ้นมาของกำไรเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะครับช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยราคาหุ้นที่มันถูกกดลงมาแล้วก็นิ่งอยู่นานนะครับเราก็เชื่อว่า น่าจะกลับมา perform ได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวแรกที่เราเรียกนะครับในธีมของการเปิดเมืองเนี่ยก็คือตัว AOT ครับ
ดูจากกราฟแล้วเนี่ยเหมือนเครื่องกำลังจะ take off ขึ้นแล้วนะพี่เทิดนะ AOT อะครับมางี้แล้วนะพี่
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
มางี้แล้วนะครับ
เราชอบหุ้นใน pattern แบบนี้เราชอบหุ้นที่อยู่ข้างล่าง นะครับคือเวลาเลือกหุ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยผมดูว่า downside มันน้อยนะครับแล้วถ้ามันกลับขึ้นไปได้จริงๆเนี่ยผลตอบแทนก็จะสูงพูดง่ายๆว่า
ครับ
return เนี่ยโอกาสที่จะได้มันมากกว่าไอ้ตัวความเสี่ยง นะครับ
ครับ AOT ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อแล้วให้เป้านะครับเชิงพื้นฐานไว้เท่าไหร่ครับพี่เทิดครับ
ครับ ครับเราทำแฟร์ไว้ที่67บาทครับ
เป็นราคาปลายปีนี้หรือกลางปีหน้าครับ
เป็นราคาปลายปีนี้ครับ
เป็นราคาปลายปีนี้นะครับที่
ครับ
67 บาท
ครับ
AOT ก็ไม่เน้นปันผลเช่นกันใช่ไหมครับพี่เทิดครับ
อันนี้คือธีม turnaround เลยครับเพราะว่าผลประกอบการปีนี้เนี่ยยังไงยังขาดทุนอยู่แน่ๆนะครับเราเห็นมองเรื่องการ turnaround กลับขึ้นมาแล้วก็เรื่องของการเปิดเมืองเพิ่มกิจกรรมเศรษฐกิจครับ
นี่คือหุ้นเด่นตัวแรก
ใช่ครับ
AOT ขยับมาดูหุ้นเด่นตัวที่2ซึ่งเป็นธีมเปิดเมืองเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็เมื่อเปิดเมืองแล้วเนี่ยผมว่าคนต้องไปดูหนังบ้างแล้วล่ะ นะครับก็คงต้องเลือกเป็นเมเจอร์นะครับจริงๆธุรกิจเมเจอร์เนี่ยครับถามว่าฟื้นอะไรโดดเด่นไหมณตอนนี้นะยังไม่เห็นนะครับแต่เรามองว่า ถ้าสมมตินะครับทุกอย่างเดินไปตามที่เราคิดเรื่องของการเปิดเมืองเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยผมเห็นตัวโปรแกรมหนังทำเงินเนี่ย ที่อยู่ใน list นะครับครึ่งปีหลังเนี่ยเยอะมากๆนะครับแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยดูน่าดูนั่นเลยนะครับไอ้ตัวที่
ครับ
ดีที่สุดที่เขารอกันเนี่ยน่าจะเป็น Fast and Furious เบอร์ 9 ใช่ไหมฮะซึ่งตัวเนี้ยนะครับผมดูว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เป็นหนังทำเงินแล้วก็มีอีกหลายเรื่องเลยที่มันอั้นมาตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเข้ามาเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะเห็นโอกาสนะครับในการที่จะ
Fast 9
turn กลับขึ้นมาเนี่ยได้ชัดเจนนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับตั้งแต่โควิดรอบที่1เนี่ยนะครับอันนั้นเนี่ยมีเรื่องของการล็อกดาวน์ไปแล้วนะครับผมคิดว่าเขามีการบริหารจัดการพวกโครงสร้างค่าใช้จ่ายเนี่ย ลดลงไปนะครับเพื่อรองรับตรงนี้เนี่ยมากพอสมควรอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่านะครับปริมาณธุรกิจกลับมานะครับเพราะว่าการเปิดเมืองได้โปรแกรมหนังที่ดีเนี่ยผมเชื่อว่าราคาหุ้นก็น่าจะตอบสนองในเชิงบวกได้เหมือนกันครับ
ครับหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส แนะนำซื้อแล้วเป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับ
ครับเราทำไว้ที่24 บาทครับ
24 บาทนะครับนี่คือ2ตัวในธีมเปิดเมืองตัวแรก AOT ตัวที่2คือ Major อีกตัวหนึ่งสำหรับหุ้นเด่นตัวที่3ตกลงเป็นธีมกึ่งๆส่งออกเหรอครับพี่เทิดครับ
ส่งออก ครับ จริงๆเราไปที่ตัวปูนซีเมนต์ไทยนะครับคือเหตุปัจจัยหลักเลยเนี่ยนอกจากธีมได้เรื่องการส่งออกแล้วนะครับเราเห็นเรื่องของการที่ได้รับผลกระทบจากแรงกดดันเรื่อง MSCI เนี่ย ต่อเนื่องมาค่อนข้างจะยาวนะครับเชื่อไหมครับในบรรดาหุ้นที่ถูก pressure จากเรื่อง MSCI เนี่ยปูนใหญ่ลงแรงที่สุดนะครับซึ่งเราก็รอจังหวะอยู่ครับถ้าลงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะรับแล้วล่ะนะครับแล้วก็อีกขาหนึ่งเนี่ยนะฮะเราเชื่อว่า earning cycle ของปูนใหญ่เนี่ยมันยังเป็นวัฏจักรที่อยู่ในขาขึ้นอยู่นะครับในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับเป็นช่วงขาขึ้นของตัวการทำกำไรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ปูนใหญ่นะครับเมื่อย่อลงมาแล้วนะครับผมมองว่ามันเป็นระดับที่มีความน่าสนใจนะครับเราก็เลยให้คำแนะนำซื้อครับ
ครับหลักทรัพย์เอเชียพลัสแนะนำซื้อ SCC ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ไว้เท่าไหร่ครับ
ไป500 บาทครับ
ถ้วนเลยนะพี่นะ500 ถ้วนเลยนะ
ถ้วนเลยฮะจำง่ายๆครับ
เอาไป500ไม่ต้องทอนนะพี่นะ500นะ
ครับ
นี่คือ
ครับ
3 หุ้นเด่นจากหลักทรัพย์เอเชียพลัส 2 ตัวเป็นธีมเปิดเมืองก็คือ AOT และ Major อีก 1 ตัวเป็นธีมกึ่งๆส่งออกก็คือ SCC ปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนนะครับ